สาวคลิปดังค่ะ ถูกทักว่าเป็นเกรซ กาญจน์เกล้าแหมก็ต้องบอกว่าหน้าตาละไม้คล้ายกันเชียวนะคะ เป็นไวรัลดังของโซเชียลค่ะ คลิปส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการไลฟ์เป็นการโพสต์ถึงบรรยากาศการอาลัยสาวแตงโมนิดาค่ะ ที่มีเหล่าคนดังมาร่วมงานแสดงและไว้อาลัยกันอย่างมากมาย แน่นอนว่าด้วยแมสที่สวมใส่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมาตรานั้นทำเอาผู้สื่อข่าวที่ไลฟ์เนี่ยเกิดความเข้าใจผิดว่าผู้สื่อข่าวท่านหนึ่งคือเกรซ กาญจน์เกล้า นักแสดงสาวชื่อดังก็ได้เดินทางไปร่วมงานพร้อมกับไหว้ย่อและพูดอย่างสนิทสนม แต่เรื่องนี้นั้นเป็นกระแสรอยยิ้มให้กับผู้ที่พบเห็นคลิปค่ะ เมื่อผู้ถูกสัมภาษณ์รายนี้เนี่ยออกมาโพสต์คลิปส่วนนั้นว่าจริงแล้วตัวเองเนี่ยไม่ใช่เกรซ กาญจน์เกล้า ต้องขออภัยด้วยที่ทำเอาเข้าใจผิดและไม่ได้บอก และนั่นเองค่ะก็ทำเอาเหล่าโซเชียลทั้งหลายเนี่ยแห่แชร์กันมากมายภายในไม่กี่ชั่วโมงพร้อมติดแฮชแท็กโอเคเกรซก็เกรซล่าสุดเรื่องนี้เนี่ยไปถึงนักแสดงสาวอย่างเกรซ กาญจน์เกล้าตัวจริงเป็นที่เรียบร้อยเจ้าตัวเคลื่อนไหวในประเด็นดังกล่าวว่าได้การแคปภาพจากไวรัลคลิปมาโพสต์ลงอินสตาแกรมและเขียนแคปชั่นสั้นๆว่าชอบมากพร้อมอีโมจิหัวเราะและเป็นรูปหัวใจค่ะจะน่ารักและเหมือนกันขนาดไหนเนี่ยมาติดตามรับชมกันค่ะ